เราก็พยายามหาระบบดีกว่าค่ะด้วยความที่ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเราก็พยายามหาระบบที่มาจับทั้งให้การทำงานหน้าบ้านมีประสิทธิภาพและการทำงานหลังบ้านที่เราสามารถโคกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะตอนนี้ที่ร้าน
อืม ใช่
ATA สาขาทาวน์อินทาวน์ก็ใช้ระบบของ Super POS ค่ะมาเป็นช่วยดูทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านใช่ค่ะแล้วก็อย่างหลังบ้านอย่างที่เราชอบกันมากๆเลยก็คือเรื่อง
POS ค่ะ หลังบ้าน
dashboard เพราะว่าต่างคนต่างยังมีการทำงานแล้วก็มีการทำงานคนละที่มีการประชุมก็เอาตัว
ใช่ อืม ถูกค่ะ
dashboard เนี่ยค่ะมาเป็นตัวประชุมออนไลน์ทำให้เราสองคนนะคะมองภาพทิศทางเดียวกัน
ทางเดียวกันสวัสดีค่ะซีสุปวีค่ะ
ค่ะปันปัลยานะคะเจ้าของร้าน ATA สาขาทาวน์อินทาวน์ค่ะ
ร้านคาเฟ่สไตล์ homey เล็กๆกลิ่นไอแบบเหมือนอยู่บ้านนะคะมีขนมโตเกียวมี toast แล้วก็มีมัทฉะค่ะ
มัทฉะแล้วก็ชาไทยอร่อยมากด้วยค่ะ
น่าจะเป็นถึงความชอบเลยค่ะถึงการที่เราอยากกินขนมโตเกียวสมัยก่อนแต่ว่าคุณป้าให้ไส้นิดเดียว
ใช่เราก็เลยมาทำมาเป็นแบบว่าร้าน
ใช่
ATA ที่ขนมโตเกียวที่จริงใจให้ไส้จุกๆค่ะนอกจากขนมโตเกียวที่เราชอบแล้วค่ะเราก็ยังมีแบบว่าชื่นชอบในการแบบทานมัทฉะทานชาไทย
ใช่ ชาไทย
ค่ะก็เลยเอามาผสมรวมกันกับขนมโตเกียวก็เลยกลายเป็นร้าน ATA ค่ะ
ปัญหาทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน
เรื่องการจัดการน้องๆการจัดการใช่พนักงาน
Human Error ค่ะใช่อันเนี้ยยากเลยการจัดคิวจัดกะทั้งเช้าบ่ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การลางานการอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วหลังบ้านมีอะไร
หลังบ้านคือเราก็พยายามหาระบบดีกว่าค่ะด้วยความที่ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเราก็พยายามหาระบบที่มาจับทั้งให้การทำงานหน้าบ้านมีประสิทธิภาพและการทำงานหลังบ้านที่เราสามารถโคกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ
อืม ใช่
ตอนนี้ที่ร้าน ATA สาขาทาวน์อินทาวน์ก็ใช้ระบบของ Super POS ค่ะมาเป็นช่วยดูทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านใช่ค่ะแล้วก็อย่างหลังบ้านอย่างที่เราชอบกันมากๆเลยก็คือเรื่อง
POS ค่ะ หลังบ้าน
dashboard เพราะว่าต่างคนต่างยังมีการทำงานแล้วก็มีการทำงานคนละที่มีการประชุมก็เอาตัว
ใช่ อืม ถูกค่ะ
dashboard เนี่ยค่ะมาเป็นตัวประชุมออนไลน์ทำให้เราสองคนนะคะมองภาพทิศทางเดียวกัน
ทางเดียวกัน โอ้เยอะเลยค่ะเยอะเลยเมื่อก่อนก็เคยใช้หลายแบรนด์ค่ะแต่รู้สึกว่าก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์มากขนาดนี้จนตอนนี้รู้สึกว่า Super POS คือจัดการให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นทั้งเรื่องกะเช้ากะบ่ายเวลาลาลาครึ่งวันลาค่อนวันลางานลาป่วยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ใช่
ในระบบมีให้หมดเลย
ระบบเข้างานด้วยเนาะง่าย
มุ้ยง่ายแป๊บเดียวเองน้องๆก็ชอบเลยค่ะ
อย่างเรื่องระบบหลังบ้านดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะอย่าง
อืม
ABC BCG ที่ทาง
อืม
Super POS Support มาเนี่ยค่ะตัวนี้ก็คือทำให้เรา analyze ทุกอย่างภาพรวมอย่างสมมุติอย่างประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมา เรารู้แล้วค่ะว่า star ของร้านเราคืออะไรโปรโมชั่นอะไรที่เราควรจะเล่นกับลูกค้าต่อไปค่ะ
คืออะไร
แน่นอนค่ะก็คือ Data อย่างที่ทุกคนรู้หรือว่าผู้ประกอบการหรือว่านักธุรกิจรู้ดีกว่าค่ะการที่เรามี
อืม
Data ที่แข็งแรงหรือมีข้อมูลที่ดีเราก็จะทำให้ธุรกิจเราขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีและเร็วยิ่งขึ้นดีกว่า ระบบมีความสำคัญใน2แง่ดีกว่าทำให้การจัดการทั้งระบบหลังบ้านระบบหน้าบ้านและการจัดการเรื่องการคุยกันอย่างเช่นถ้าสูตรเรา2คนเป็นหุ้นส่วนกันมันก็จะทำให้ระบบเนี่ยมาทำงานแล้วก็ทำให้เราเป็นระบบประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็การจัดการเป็นไปได้ง่ายแล้วก็เป็นไปได้เร็วขึ้นแล้วก็มองภาพเดียวกันได้อย่างชัดเจนค่ะ
บ้าน บ้าน อืม ถ้าใครรู้สึกว่าอยากทานโตเกียวที่มันรู้สึกว่ากัดแล้วมันแบบไส้ล้นออกมาที่นี่เลยค่ะ
โตเกียวที่จริงใจที่ ATA นะคะ
เอก สาขา town in town นะคะ
เปิดทุกวันค่ะตอนนี้เปิด 8 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะคะง่ายๆเลยตรงข้าม Starbucks The Scene ค่ะใช่สามารถจอดรถที่ริมถนนได้ตั้งแต่
เดอะซีนค่ะ
9 โมงจนถึง 4 โมงเย็นแต่ถ้าหลังจาก
4 โมงเย็น
4 โมงรบกวนจอดที่ The Scene นะคะ
ได้ค่ะเอาแล้วก็อย่าลืมนะคะที่ร้าน มีเครื่องดื่มด้วยนะคะทั้งมัทฉะแล้วก็ ATA
ก็คือ 88 คือไข่คกเหมือนไข่คกสมัยเด็กๆที่เราทานกันอันนี้จะเป็นไข่บนโตเกียว
โตเกียว
แล้วก็ทานคู่กับชาไทยหรือมัทฉะก็คือจะสดชื่นเลยค่ะรับรองเป็นคู่ที่อิ่มคุ้ม
คุ้ม
ฟินค่ะ